ดวงรายสัปดาห์สำหรับเดือนมีนาคมในวันที่ 6 ถึงวันที่ 12 มีนาคมสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในเรื่องของการงานสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์การงานของคุณในช่วงนี้ค่อนข้างจะต้องรับภาระหรือต้องมีความขยันอดทนค่อนข้างสูงแต่คุณก็จะประสบความสำเร็จและมีหน้าที่การงานใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณได้อย่างมากช่วงนี้คุณอาจจะต้องเหน็ดต้องเหนื่อยกับการทำงานแต่การทำงานของคุณจะส่งผลดีกับตัวคุณเองคุณมีชื่อเสียงและประสบความสำเร็จในเนื้องานนั้นๆที่คุณได้ลงมือกระทำแต่ก็อยากจะบอกว่าอาจจะมีความผันผวนบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงานของคุณก็ขอให้คุณระมัดระวังในการดำเนินงานหรือวางแผนงานให้ดีคุณก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่คุณตั้งใจและมีความคาดหวังทางด้านการเงินการเงินสำหรับผู้ที่เกิดในวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้การเงินของคุณอาจจะมีเข้าและมีออกในช่วงสัปดาห์นี้พอสมควรแต่คุณก็ยังมีรายได้เข้ามาให้คุณเป็นที่ชื่นอกชื่นใจอาจจะมีรายได้ใหม่ๆหรือมีหนทางในการหาเงินใหม่ๆในช่วงสัปดาห์นี้ซึ่งจะทำให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการหาเงินในช่องทางใหม่ๆได้พอสมควร ในด้านของความรักความรักสำหรับคนที่ยังโสดอยู่ช่วงอาทิตย์นี้ค่อนข้างแปรปรวนเลยทีเดียวอาจจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาที่จะทำให้คุณพออกพอใจพอสมควรสำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วช่วงสัปดาห์นี้อาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งนิดๆหน่อยๆแต่ก็ยังไม่ถึงขนาดมากมายจนเกินไปนักส่วนใหญ่แล้วหากพูดคุยกันดีๆใส่อารมณ์ใส่กันหรือไม่ใช้อารมณ์ในการพูดคุยในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าครอบครัวของคุณก็จะมีความสุขร่วมกันอย่างสุขสมบูรณ์ไม่ยากเย็นจนเกินไป